สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูก็จะไปเที่ยวเหมือนเดิมค่ะไปเที่ยว Fashion Island ซึ่งวันนี้มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้คือเกือบจะทุกโรงเรียนปิดเทอมแล้วมั้งคะหนูก็เลยจะเอาของไปแจกด้วยค่ะสำหรับแฟนคลับของหนู ถ้าหนูไปเที่ยวแล้วเจอแฟนคลับของหนูหนูก็จะแจกยานรบอันนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดหนูไปเจอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาทักหนูแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนคลับหนูก็คือเขาจะได้อันนี้ไปเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องเล่นกิจกรรมอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครว่างๆก็ไปเที่ยวได้นะคะ แต่ก็ต้องรู้ว่าหนูไปเที่ยวที่ไหนถึงจะเจอ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ทักหนูก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้เขาคือแฟนคลับ แล้วก็ไม่ได้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องมาลุ้นแหละว่าวันนี้หนูจะเจอแฟนคลับไหม แล้วจะได้แจกไหม ถ้าไม่ได้แจกก็ผัดไปวันอื่นเลยค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Maew Amp Channel นะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องแอมนะคะ มีเหรียญอยู่ที่สัปดาห์ที่แล้วแลกค้างไว้ 2 เหรียญนะคะ เราจะมาดูว่าน้องแอมจะคีบอะไรได้ชิ้นแรกนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ PP Game นะคะ เขาได้จัดของลงตู้เราไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆด้วย วันนี้นะคะแม่จะมาขอท้าน้องแอมนะคะ ว่า 2 เหรียญแรกจะได้อะไร ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าได้นะคะ ก็ถือสุดยอด มาดูว่าน้องแอมจะทำอะไรให้ดูนะคะ เป็นคลิปแบบว่า 2 เหรียญเราได้เลย ดีไหมป๊า
อือฮึ
ดีไหมคะทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าน้องแอมจะทำได้หรือเปล่าแม่ว่าทำไม่ได้ เพื่อนๆว่าทำได้ไหม
ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเรามาดูกัน
คนมาดูของรางวัลใหญ่เลย
รางวัลใหญ่มีแล้วเหรอ
แป๊บนึงนะดูข้างบนดูข้างบนก่อน
ข้างบนเหรอคะ
ข้างบนดู
อ๋อที่ปัดแก้ม อันนี้เซตอะไร เดวิดอฟน้ำหอมปลา
ดอบิ แป๊บนึงนะคะหนูขอเล่นมุกก่อน อันนี้ก็คือ
หนูเล่นตู้นี้เลยเหรอ2 เหรียญ
ลาบาเราจะบอกว่าอันนี้คือ double door ใช่ไหม
ดับเบิลดอดาวเบิลดอฟป่ะคะดาวเบิลดอฟป่ะคะดาวิดอฟ
นาวิดอฟ
มุก หนูจะลองเล่นตู้นี้ค่ะ เพราะว่าตู้เนี้ย
อันนี้ตู้อะไรคะ
โดราเอมอนหนูชอบคือแบบเหรียญมันเล่นง่ายมากแล้วหนูก็เซียนเหรียญนี้ ซึ่งถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็งบ2เหรียญเหมือนเดิมจะได้ไหมได้มีรางวัลไหมอะแม่
ฮะ
ลูกถามว่าถ้าได้ภายใน2เหรียญมีรางวัลไหม
วันนี้แม่จะให้เขาเป็นคนเลือกอาหารกลางวันเองค่ะ
โอ้
ว่าเขาจะทานอะไรตามใจค่ะ
เห็นอย่างนี้ก็อยากจะได้อะคะ น่าจะได้แล้วมั้งเหรียญ
ป้าว่าไม่ได้
เหรอป้าคิดว่าไงดี
ก็แล้วแต่หนูอ่ะ
ได้แล้วมั้งหนูกลัว
คิดว่าได้ก็เอาสิ
อีกข้างหนึ่งไม่ได้ แค่กลัวว่าเขายังจัดไม่เสร็จเท่านั้นเอง
ขึ้นอีก ขวา ขวาอีกหน่อย อีกนิดนึง แต่ลองดูก่อน งับ
ไม่ได้ อ่อนเลือกอาหารกลางวันเองเลย
สาวกดอะไร
ฮะกดดาวิดอฟ
ถูกใจแม่นะคะ เพราะวันนี้คุณแม่ไม่ได้ฉีดน้ำหอมมานะลองดู
อันนี้มันก็ไม่ใช่น้ำหอมนะ
เป็นอะไรคะ
เอ๊ะหรือว่ามีให้
มี
อึ๊บ อึ๊บ ล้างหน้ามั้ง อึ๊บไม่ทันแล้ว
อ๋อ ชุดอาบน้ำ
เออ เออ
แต่ละคนชี้ชะตากรรม
เออ อุ้ย อุ้ย โอ้ย
หนูนี่ลุ้นจนเหงื่อออก
โอ้ย โอ
เกือบโดน
ได้แล้ว เกือบได้แล้ว
้ย
โอ้ยหัวใจจะวายแล้ว
เสียงเพลงหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวคุณแม่ให้น้ำนักมวยก่อน เดี๋ยว
ยังโล่งๆอยู่อ่ะรีบสอยก่อนเลย
มันดีกลับแล้วอ่ะโอเคได้เวลาท้าทายอยู่ละการเรียงเหลี่ยมที่ต้องใช้ตัวเองมากๆเอาแอเรียลได้ไหม แอเรียล
เดี๋ยวไปดูด้านข้างไหม
ต้องลงหน่อย
เบาว่าซ้ายนิดนึงหรือเปล่า
อันนี้ถ้าเกิดโอเคไปว่าไงดี
ป้ามองเหมือนจะต้องซ้ายเบาๆแต่ถ้าขามันหมุนก็ไม่ต้อง
หนูว่าขาหมุน หมุนซะ ไม่น่าลองเลย สาระสักนิดเพื่อให้ชีวิตของคนดูดีๆก็คือตุ๊กตาแบบนี้อย่าไปคีบตรงตัวนะคะตัวมันเล็กเกินไปให้คีบตรงหัวเลยหัวแบบเดียวเลยค่ะ
เนี่ยขอให้ได้นะคะ
ได้แน่นอน
หัวไหมคะ
โอ้โหมันนอนได้เหรอนะคะ
อ่ะ
หนูพามันนอนเหรอ
โอ้โห
มันตื่นอยู่ดีคว่ำ
เหยียบเลยแปลว่าดีไหม
ลงนิดนึง
ได้
หนูดูซ้ายขวาให้มันดีอ่ะ ติดหัว
หรือว่าเราจะมีพลังงานบางอย่างมาอยู่ใกล้ลูกก็เลยดึงเลยคะ
ตุ๊กตามา
ตุ๊กตาอาจจะมีพลังงานบางอย่างใช่ไหมคะแม่เป็นแม่เหล็ก ตกลงใคร
นี่มันตุ๊กตาไม่มีแม่เหล็กโอ้
โอเคหนูคีบเอง
ใช่เสียมือเลยเหรอ
แม่ปล่อยมุกนะคะแล้วถ้าแม่ยืนตรงโน้นจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็ไม่ได้ไง
เป็นเพราะอะไรคะ
เพราะว่าได้กำลังใจ
เห็นไหมล่ะเด็กๆค่ะไปไหนก็ต้องไปผู้ปกครองนะคะอย่าไปคนเดียวมันจะเหงานะคะ
ไม่เดี๋ยวมีคนต้องมีคนดูแลด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
นาบิโตะโนบิตะเนี่ยหนูชอบดูมาตอนเด็กๆดูทุกวันเลยเปิด
ป้าก็ดู
ต้องให้แม่ยืนใกล้ๆอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่มีกำลังใจ
โอเค แม่ก็
เสียงแม่นี่ทุกรอบ
เสียงแม่นี่ก็จะ
คอแขนค่ะคอแขน
นั่นแหละคอแขน
ทำให้ลูก
ไม่ใช่หัวค่ะ
หัวร้อน
คอแขนแบบนี้ได้ไหม
ลองดูค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
โอ้อะไรอะไรโอ้พระเจ้า
โอ้โหมาขาจบข่าวแล้วค่ะ
<laughs> ต้องเข้าตรงไหนนะ
ขึ้น ขึ้นมาขาเมื่อกี้ก็จบข่าวค่ะ
แต่ว่านิ่มก็ตะแคงสวยอยู่นะ
เหรองั้น
ทิ่มไหม
เชื่อแม่
ต้องทิ่มไหม ทิ่มแล้วก็ล้วง
ตะแคงก็ต้องคีบคอนะ
เชื่อแม่เชื่อแม่ แต่ถ้าไม่ได้เพราะแม่นะ
อ่ะหนูปรับเอา
หนูก็ว่าได้แหละ
ฮะเอากันนี้เลยเหรอ
ใช่
เออ
นอนตะแคงอยู่แล้วแหละ
ติดหัว
สูงไป หนูดูซ้ายขวาเอา
ซ้ายขวาได้แล้ว
อ่ะ เอาขาหมุน
ใครจะไปรู้ว่ามัน
พลิกแล้วลูก พลิกสวยอยู่ลูกพลิกสวยอยู่
ได้อยู่ใกล้ๆ
มา
อ่ะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ป้าว่าได้ไหม ขามันหมุนหนูเผื่ออีกเยอะด้วย
ขึ้นนิดนึง
เนี่ยหนูเผื่อแล้ว
มาซ้ายนิดนึงไหมเออ
โอ้ทีนี้ขาไม่หมุน
นั่น
เอาละค่ะคุณแม่นะคะเห็นน้องแอมลั่นวาจาไว้นะคะว่าวันนี้ถ้ามาคีบนะคะเจอแฟนคลับคนแรกใช่ไหมคะน้องแอมจะให้เป็นยางลบน่ารักนะคะแล้ววันนี้แม่แอบเห็นเจอแล้วด้วยเจอยังคะ
แล้ว ให้แม่บอก
เจอแล้วนะคะผู้โชคดีสำหรับวันนี้นะคะเราไปเซอร์ไพรส์กันนะคะค่ะ ดูกล้องหน่อยนะคะหนูชื่ออะไรคะลูก
น้องแพน
ชื่อน้องแพนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพี่แอมจะให้ ของนะคะสำหรับคนแรกของแฟนคลับน้องแอมนะคะเป็น
เป็นไรลูก
อะไรคะยางลบนะคะปลาโลมานี่เห็นไหมขอบคุณนะคะ
ยางลบ
อุตส่าห์มา คนจะได้ของอ่ะเจอคนแรกจริงด้วยขอบคุณมากนะคะ ที่ร่วมทำกิจกรรมกับน้องแอมนะคะหนูกด subscribe แล้วใช่ไหมคะสนุกไหม สนุกนะคะแล้วต้องมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมคะ แจกของบ่อยๆไหม หรือว่าก็ได้เรื่อยๆแหละ เขินอยู่เขินอยู่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ใครดูแล้วชอบใจนะคะ กด Subscribe นะ กระดิ่งกุ้งกิ้งเนาะ
ค่ะ
แล้วไงอีกคะ
แล้วก็อย่าลืมไปที่แฟนเพจ Channel เพราะว่ามีสอนเหรียญคีบตุ๊กตาด้วยค่ะ
โอเค
ก็วันนี้ก็เกือบจะไม่เจอสักคนแล้วค่ะ
เกือบแล้วใช่ไหม
อุตส่าห์เตรียมมาหนักกระเป๋า
โอเคค่ะ วันนี้คุณแม่กับน้องขอลาก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ